ผู้ว่าราชการจังหวัดตากตรวจเยี่ยมจุดจำหน่ายเนื้อหมูชำแหละที่เข้าร่วมโครงการหมูพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนเหลือกิโลกรัมละ 150 บาทค่ะ
ที่ร้าน SKF Interfood ร้านจำหน่ายเนื้อหมูชำแหละ สาขาเมืองตาก อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วย นางสาวปาริชาติพงษ์พันเทาพาณิชย์จังหวัดตาก ตรวจเยี่ยมจุดจำหน่ายเนื้อหมูชำแหละที่เข้าร่วมโครงการหมูพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนเหลือกิโลกรัมละ 150 บาท สืบเนื่องจากปัจจุบัน ราคาเนื้อหมูมีราคาสูงขึ้นสาเหตุหนึ่งเกิดจากการระบาดของโรคอหิวาแอฟริกา หรือ ASF ตามที่กรมปศุสัตว์ได้เปิดเผยไปก่อนหน้านี้ ซึ่งกรมปศุสัตว์ได้ให้ข้อมูลว่า ASF เป็นโรคติดต่อเฉพาะในสุกรเท่านั้น ไม่ติดต่อสู่คนหรือสัตว์ชนิดอื่น ผู้บริโภคยังสามารถรับประทานเนื้อสุกรได้อย่างปลอดภัย โดยจะต้องให้ความร้อนปรุงสุกที่อุณหภูมิสูงกว่า 70 องศาเซลเซียส ด้านกระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายใน ได้ออกมาตรการด้านการตลาดและกฎหมายควบคุมราคาสินค้าโดยเฉพาะเนื้อหมูรวมทั้งกรมปศุสัตว์ได้แก้ไขปัญหา โครงการเพื่อแม่สุกรและลูกสุกรคาดว่า อีกระยะสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ และมีปริมาณเพียงพอต่อความต้องการในประเทศสำหรับจังหวัดตากได้มีผู้ประกอบการเข้าร่วมโครงการหมูพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนได้แก่ ร้าน SKF จำนวน 3 สาขาประกอบด้วย สาขาเมืองตาก สาขาตำบลไม้งามอำเภอเมืองตากและสาขาแม่สอด ซึ่งได้เริ่มจำหน่ายเนื้อหมูในราคากิโลกรัมละ 150 บาท ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 31 มกราคม 2565 ขณะเดียวกันร้านหมูอนามัยเบทาโกรสาขาวังเจ้า ร้านหมูอนามัยเบทาโกรสาขาสามเงาและโกดังฟู้ดมาร์เก็ตอำเภอเมืองตาก เริ่มจำหน่ายเนื้อหมูในราคากิโลกรัมละ 150 บาทตั้งแต่วันที่ 14 จนถึงวันที่ 31 มกราคม ส่วนร้านหมูอนามัยเบทาโกรสาขาวังประจบจะเริ่มจำหน่ายเนื้อหมูในราคากิโลกรัมละ 150 บาทตั้งแต่วันที่ 18 จนถึงวันที่ 31 มกราคม 2565